ศิษย์ช่างแดงครับพี่น้องครับ ศิษย์ช่างแดงเด้อบั้งนี้ กลุ่มชัยครับ กลุ่มชัยชนะนะ กลุ่มไว้นะ ย่านผู้อื่นเอาซะนี่นะ <laughs> เอาพี่น้อง บั้งไฟหมื่นครับ ของกลุ่มชัยครับพี่น้องครับ ทำการจุดโดยช่าง
กลุ่มชัยพร้อมมิตรนะครับ
ช่างตอมกับช่างแกะบ่
ครับ
อ้าว
จุดใส่
ทีมงานกลุ่มชัยครับพี่น้องครับ
จุดใส่เอาวะนะ
บั้งไฟตะไลหมื่น ณ ลานจุดเทศบาลตำบลกุดหว้าพี่น้องเอ้ย ปีนี้หลายครับ รางวัลกะหลาย เป็นการจุดบวงสรวงครับ มีแม่นมื้อจริงได้มื้อนี้ จุดบวงสรวงซื่อๆครับ แต่ว่ากะทีมงานค่ายบั้งไฟบ้านเฮากะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ โอ้ย เจ้าเอ็ดแบบนั้น เฮาพร้อมเดียวอยู่บ่ โอ้ โอ้ คือจัดแท้วะ
ปึ๊ด โอ้ สวยงาม
คือเก่า คือเก่า คือเก่า
มีห้อง กลางอยู่เว้ย สมบูรณ์
ร่มกลางอยู่ครับ ร่มกลางครับ ติดร่มพร้อมได้บัดนี้ครับ เบิ่งเนี่ยนะ มียอมโล่งได้บัดนี้ ลอยไปอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย บั้งนี้ก็ได้ ลงเร็วแท้ โอ้ สวยงามครับพี่น้อง สวยงาม
โอเค หมุนได้ครับ วิ่งเข้าบังเกอร์ครับ เพื่อความ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเนี่ยนี่ ศิษย์คัมภีร์เทวดา
แย่บ่
ปีนพี่น้องตกหลุมมีกลางครับ
เวลา
หลุมมีกลาง
31.97 ใช่ไหม
คัมภีร์เทวดา
เวลาเป็นทางการของศิษย์คัมภีร์นะครับ 31.97 เจริญชัยพาณิชย์ พร้อมใช่ไหมครับ โอเค
เฮ็ดหยัง เลย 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 เอาเลย แสดงไปเลย แสดงไปเลย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเนี่ยนี่ โอ้ มาลอยลายมือเลยตัวนี้แม่ โอ้ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก Official ครับ เช้านี้ที่กุดหว้าคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดียามเช้าๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนเช้าที่สภากาแฟครับพี่น้องครับ เบ็ด ผู้ใหญ่ไปซื้อเบ็ดครับพี่น้อง แต่ว่า
ไฮไลท์แหละ
ว่าเราไปซื้อเบ็ดกบได้มื้อนี้ มื้อแลงนี่ <laughs> คันฝนมีตกหว่า คันฝนตกก็ซื้อเบ็ดปลา
เยอะ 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 เยอะ
หาเหยื่อได้สักก้อนเพิ่นว่า
เยอะ เยอะ เยอะ
<laughs>